นายโคสกะ อาตมา พอแต่เพิ่นเว้าประเด็นนี้ขึ้นมา อาตมาก็ได้ข้อคิดว่า นายโคสกะแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นโรค โรคนี่ปรากฏว่าเดรัจฉานมันตายก่อน ต่อมาคนก็เลยหนีจากบ้าน พาเมียหนีจากบ้าน อุ้มลูกไป ชวนเมียฆ่าลูก อันนี้คือเจตนาร้ายเด้ ชวนเมียฆ่าลูกนี่คือเจตนาร้าย แต่ว่าลูกว่าตายคามือ บ่ได้ฆ่าบัดนี้ มันตายคามือเอง แค่คิดซื่อๆ เด้ กายบ่ทันได้ทำ ปากเว้าแล้ว ใจคิดแล้ว สองอัน แต่สันลงมือทำฆ่าตายเลย ในสุดท้ายลูกตายแล้วก็เอาลูกถมดินไป เอาดินถม บ่แม่นเอาลูกถมดิน เอาดินถมลูก <laughs> เอาดินถมลูกไว้ บาดนี้ไปพ้อฟาร์มเขาเลี้ยงงัว มื้อนั้นเพิ่นเลี้ยงพระ เขาก็เอาอาหารให้พวกคนจนนี่กินนำ แต่ว่าเนี่ยไอ้หมอนี่ก็หิวข้าวมาหลายมื้อแล้ว บ่ได้กิน กินเลย เมียก็เห็นผัวตะกะตะกามก็เลยว่า โอ้ ซั่นเจ้ายังข้อยก็ยังซั่นล่ะเฒ่า เจ้ากินให้มันอิ่มซะว่าซั่น กินแล้วก็กินอิ่มแล้วเด้บัดนี้ ไปเห็นพระเพิ่นเอาข้าวให้หมา เพิ่นเขาเอาโยนข้าวให้หมา ข้าวบ่แม่นข้าวธรรมดาเด้ ข้าวมธุปายาส ก็เลยไปอิจฉาหมา โอ้ หมามันคือดีกว่ากูแท้ กูย่างมาสี่มื้อห้ามื้อก็บ่ได้กินข้าว อันนี้หมาเศรษฐีนอนอยู่ซื่อๆ ก็ได้กินข้าวมธุปายาส มันคือดีแท้ ฮอดยามกลางคืนมาคิดฮอดหมาจั่งซั้นล่ะ ตาย ตายนี่ปรากฏว่า อันจิตที่ทำขณะ เพิ่นเอิ้นว่ามรณสันการนะ หมายความว่ากรรมที่ทำในตอนใกล้จะตาย ปรากฏว่าคิดแค่นั้นแหละ ส่งผลให้ไปเกิดในท้องหมา พอหมาตัวนั้นเป็นหมาตัวเมียที่เป็นหมาบ้านนั้นน่ะ ตั้งท้องออกมาเป็นลูกโทน มาเป็นหมา ก็จำได้เด้ทีเนี้ย พอโตขึ้นมาบอกอะไรก็เชื่อหมด เชื่อจนส่งไปนิมนต์พระได้อะ ไปบอกไปแล้วว่า ข้าน้อยมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง มันฮู้ขนาดว่าซั่นว่า คันมื้อใดผมบ่ว่าง ผมสิส่งหมามาลองเบิ่งเด้อว่า หมาไปนิมนต์พระ อันไปนิมนต์พระมันก็บ่ได้ถือขันดอกไม้คือเฮาดอก ไปมันก็ไปหอน เพราะว่าบอกกันไว้แล้วเด้ คนบอกกันไว้แล้ว ก็ฮู้จักว่าหมามาก็เลย บาดนี้มื้อหนึ่งเฮ็ดจั่งซี้ มื้อหนึ่งก็ทดลองว่าหมาตัวนี้มันฮู้แท้บ่ ก็เลยย่างหลีกออกจากทางนะ หมาก็แล่นนำคาบจีวร มาพี้ มาพี้ หลวงพ่อหลงทางแล้ว ว่าสิลองใจมันเบิ่ง มันสิฮู้จักแท้บ่ ปรากฏว่ามันนั่น บาดนี้เมียที่มากินข้าวแล้วผัวตาย ผัวไปเกิดเป็นหมา ก็เลยเฮ็ดงานอยู่บ้านเศรษฐี บ้านเจ้าของฟาร์ม บาดนี้หมาตัวนี้มันฮู้จักพระ คุ้นกับเจ้าของเด้ ในที่สุดก็เลยไป มาจำเมียได้ว่าเนี่ย ผู้นี้เป็นเมียเจ้าของ ก็ไปคาบผ้าถุงเมียมา สิให้เมียมาใส่บาตรนะ ให้เมียมาใส่บาตร เอิ้นเมียมาใส่บาตร พระ จากหั้นมา ตอนสุดท้ายพระเพิ่นออกพรรษาเนี่ย ออกพรรษาคือจั่งเนี่ย เสียใจหลาย หมาก็เลยตาย ว่าพระหนีปะก็เลยตาย อันด้วยอานิสงส์เห่าหอนน่ะ ปรากฏว่าส่งผลให้ไอ้ความเห่าพระที่ไปนิมนต์พระ ส่งผลให้ไปเกิดเป็นเทพบุตร ชื่อโคสกะเทพบุตร พูดออกครั้งหนึ่งนะ ได้ 16 โยชน์ ไปได้ 1 โยชน์ 16 กิโลเมตร แล้วทีนี้อาตมาฟังแล้วเนี่ย ก็เลยบอกว่าเนี่ย กุศลถ้ามันส่งผลในปฏิสนธิกาล ถ้าส่งผลในปฏิสนธิกาลต่ำสุดต้องเป็นคน สูงขึ้นมาเป็นเทวดา แล้วทีนี้พอบาปที่ตอนคิดกับพูด ยังไม่ได้ส่งผลเนี่ย ที่ท่านบอกว่าผลให้กรรมที่เราทำแล้วเนี่ย ให้ผลในชาติปัจจุบันนี้ก็มี เราให้ผลในชาติที่สองก็มี ให้ชาติที่สองก็หมายว่า สมมุติว่าเราทำบุญแล้วเนี่ย เกิดมาวันเนี้ย หลายคนมาแล้วมื้ออื่นตายเด้ มื้ออื่นตาย ถ้าบุญนั่นส่งผล ได้ปฏิสนธิเป็นคนเนี่ย ในสุคติ ถ้าสูงขึ้นไปก็เป็นเทวดา แต่ว่าถ้ามันบ่ได้ส่งผลได้บัดนี้ เกิดเฮาไปเฮ็ดชั่วไว้ เฮาไปรับกรรมชั่ว ส่งผลในปฏิสนธิกาล ถ้าบาปส่งผลต้องเป็นอบาย อย่างสูงต้องเป็นเดรัจฉาน เป็นหมูเป็นหมาอยู่ใกล้ๆ เราคือหมาแมวที่อยู่ในบ้านนั้นได้เลย ถ้าส่งผลในแบบนั้นน่ะ มันอาจจะมีผลดีอีกอันหนึ่งก็คือ ผลดีที่ทำเอาไว้ มันส่งผลในตอนเป็นอยู่ ไม่ใช่ตอนตั้งท้อง แต่มันส่งผลในตอนเป็นอยู่ พอเกิดมาแล้วได้รับความดีเหมือนกับสุนัขอะ บาปส่งผล แต่ความดีที่ทำอะ มันมาส่งผลตอน ตอนมาอยู่บ้านเศรษฐีนะ ได้อยู่ดีกินดี ได้เจอพระพุทธเจ้า ได้เจอพระปัจเจกพุทธเจ้า พอมันส่งผลในชาติที่สองได้ดีในปัจจุบัน มันส่งผลในชาติที่สองก็คือ ไปปฏิสนธิเป็นเทวดา แล้วไอ้บุญมันนะ มันต่ำจากเทวดา มันปฏิสนธิเป็นคนทีนี้ ไอ้บาปที่ทำไว้น่ะ มันมาส่งผลตอนขณะที่เป็นอยู่ ในประวัติการ เรียกว่าประวัติการคือในขณะที่มันเป็นไป ก็บาปส่งผลในตอนเนี้ย ถูกเขาฆ่าตั้งเจ็ดครั้ง แต่ไม่ตาย พ่อจะฆ่าก็ไม่รอดมาทุกครั้ง เพราะว่าเจตนามันไม่รุนแรง แต่ก็เลยรอดจากการตาย สุดท้ายก็ได้เป็นเศรษฐี แต่เป็นเศรษฐีที่อ่านหนังสือไม่ออก ไอ้ที่พูดเนี่ย คือฟังแล้วมันได้ประเด็น แล้วที่บอกว่าถ้ามันมาปฏิสนธิ เมื่อเช้าก็ไปดูเฟซ ไอ้ที่วัวงามอ่ะ ควายงามอ่ะ ควายตัวเมียก็งามงาม ตัวผู้ก็งามงาม แล้วไอ้ตัวงามๆเนี่ย มันไม่ได้อยู่กับคนจนนะ อยู่กับคนมีเงินเป็นล้านๆอ่ะ เขาก็ดูแลเอาใจใส่ อาหารดีอะไรดีหมด สร้างเรือนพักให้อยู่อย่างดีเลย อย่างเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าให้ผลตอนเกิด จนหลายคนอิจฉาหมา หลายคนอิจฉาวัว หลายคนอิจฉาควาย เห็นผู้สาวจูงควายงามๆ โอ้ย กูอยากตายเป็นควายได้พอ <laughs> โอ้ย จะแม่นบ่ฮู้จักกรรมเนาะ พ่อใหญ่เอ๋ย ว่านะ คนบางคนก็สร้างเป็นนี่ไม่ออก เขาเว้าให้ เราก็เฒ่าแล้วเนาะ พ่อใหญ่ ว่าซั่นว่า เจ้าเป็นหยังคือไปซื้อเห็ดเฒ่าก็ดอก ว่าซั่นว่า เฒ่าก็ซ่ามแล้ว คนขายมันงามอยู่ กูก็ซื้อโลดแล้ว <laughs> ย้อนมันสิตายย้อน <laughs> เห็นว่า เนี่ย คนมันเป็นจังซี่เด้ เพราะฉะนั้นเวลาเฮามาอยู่มาเฮ็ดเนี่ยมันหลงนะ ทีนี้ที่บอกว่าประเพณีวัฒนธรรมของเฮากำลังเสื่อมเนี่ย หมายความว่ามันเป็นจังซี่ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่เฮ็ดก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ละ เสียงก็ได้ส่ำนี้ สิเสียงดีกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สิงามกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ต่อไปปีหน้าหังสิเฒ่ากว่านี้อีก 2 เดือนนี่เฒ่ากว่านี้เด้ เปลี่ยน พ.ศ. ใหม่นี่เฒ่าเลย <laughs> สิหนุ่มขึ้นนี่บ่มี คันบ่อยากเฒ่าก็ฟ้าวตาย มีเท่านั้น <laughs> เอ้า ตายแล้วไปเกิดใหม่เว้ยเนาะ เชื่อบ่บุญน่ะ ซั่นเชื่อฟ้าวตายโลด จะมาอยู่ดน <laughs> อยู่ไปเขาก็เอิ้นว่าเฮาเฒ่า ป๊าด ปีนี้คือมาเฒ่าหลายแท้ โอ้ย กูซังอีนี่เนี่ยมาเว้าให้กู <laughs> เป็นจั่งซั้นวะ ทีนี้ไอ้ที่ว่าประเพณีวัฒนธรรมมันเสื่อมเนี่ย หมายความว่า แต่ก่อนเนี่ย การศึกษามันบ่คือนี่ คุมื้อเนี่ยเขาเอาเด็กน้อยบ้านนอกอะ มันบ่ให้เรียนอยู่บ้านพุ้นเด้ เขาขนเด็กน้อยเข้ามาในเมือง บาดนี้ แล้วมันสิใส่บาตรคือแต่ก่อนบ่ได้เด้ เพราะว่าโรงเรียนผู้ใดก็อยากให้ลูกเจ้าของมีการศึกษาดีแม่นบ่ เขามีฐานะ มีค่ารถค่าหยัง ส่งให้ลูกเขามาเรียนโรงเรียนในเมือง บาดนี้พอตาจบจากโรงเรียนในเมือง เอาเข้าไปเรียนหม่องใดที่มันดังๆ ดีๆ แล้วก็ส่งออกไปเข้าโรงงานบัดนี้ วัฒนธรรมพวกนี้ก็ขาดไปหมด ต่อไปวัฒนธรรมพวกนี้ก็สิบ่รู้จัก อันนี้วัฒนธรรมสิขาดเพราะการศึกษา แล้วบัดนี้พระมาเรียน พระบ่ฮู้จักหยังก็บ่บอกเด้บัดนี้ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด คันมาบวชแล้ว หลวงพ่อ อันพวกข้าน้อยว่าสิไปถวายเทียนบ้านนั้นไปบ่ โอ๊ย ไปหยัง มันเบย ตับจักบาทเลยเนาะ <laughs> บอกจั่งซี้เด้ อันนี้คือเห็นแก่ตัวแล้วก็บ่อยากไปไสมาไสเลย โยมสิชวนไปก็บ่ไป ก็เลยบ่ฮู้กำแล้วบัดนี้ บัดเวลาสิเฮ็ดบ่ฮู้จักเด้ อาตมาก็เลยพยายามเว้าว่าเป็นหยังเพิ่นจึงเชิญ ผอ. มาจุดธูป เป็นหยังจึงเชิญนายอำเภอมาจุดธูป เป็นหยังจึงเชิญกำนัน เป็นหยังจึงเชิญ สส. เป็นหยังจึงเชิญหลวงพ่อมาจุด เพื่อสิเฮ็ดให้เห็น เพื่อสิเข้าสู่พระศาสนาข้างหน้า แต่ว่าเอาประเพณีวัฒนธรรมมาบอกมาสอน ทีนี้อาตมาก็เลยว่า ถ้าเฮาบ่อันนั้น เมื่อกี้นี่ ผอ. เพิ่นจุด ผู้ใดบอกเมื่อกี้นี่ พระครูบอกว่าจุดธูปเทียน บัดจุดไปจุดหยังก่อน ฮะ จุดเทียน แต่งคือบ่เฮ็ดคือเขาบอก แสดงว่าลื่นคำติเนี่ย <laughs> ฮะ เขาบอกว่าจุดธูปเทียน บัดเวลาไปเฮ็ด บัดไปจุดเทียนก่อนจังซี้นะ ผิดบ่ ผิด บ่ผิด ถืก จนมันลุก <laughs> เขาเว้า อันนี้เพื่อสิเข้าสู่เนื้อหาทางศาสนาเด้ แต่ว่าเขาเฮ็ดนี่ เฮ็ดให้เห็นซะก่อน ให้ได้ยินซะก่อน บัดเวลาเพิ่นจุด มันบ่เคยจุดก็บ่ฮู้จักได้บัดน่ะ อ้าว เชิญคุณแม่เจ้าภาพจุดธูปเทียนหั่น เพิ่นบ่เคยไป เพิ่นก็จุด เพิ่นจุดทางใดล่ะ จุดขวาพระพุทธรูป จุดซ้ายเฮา แล้วก็ไปจุดข้างขวาเฮา เป็นหยังคือบ่เฮ็ดคือเขาบอก แสดงว่าผู้บอกก็ผิดเด้นะ หรือผู้ใดผิดแท้ พระครูอุดมผิดหรือ ผอ. ผิด อันที่ถามอะ ไปบอกว่าจุดธูปเทียน แต่ผู้จุดบัดไปจุดเทียน จุดธูปจังซี่นะ แม่นผู้ใดบอก แม่นผู้ใดผิดบัดนี้ ผิดทั้งสอง แสดงว่าพิธีกรกับผู้เฮ็ดเนี่ย ปฏิบัติบ่คือกันเลย เฮ็ดได้บ่ เฮาถามผู้เฮามาเนี่ย ถามผู้เฮามาเนี่ย เว้าให้เขาลงท้องซื่อๆ ได้ มันบ่ทันได้ย่อย เดี๋ยวสิไปกินใหม่นี่ <laughs> แม่ออก ผู้ใดนั่งอยู่นี่เกิดก่อนแม่ชีเห็นหลาย ต้องถามแม่ชีก่อนเนาะ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้น แม่ชี นั่งปานบ่แม่นคนแท้เนี่ย ถามเด้เนี่ย บ่แม่นให้นั่งสมาธิ ถามเนี่ย ตอบแหน่ ว่าเด้ <laughs> ข้อยย้านเจ้าหลับซื่อๆ ดอก เมื่อกี้วังหนึ่งข้อยให้ศีล ข้อยสิหลับแหม ก็เลยหลงศีลเลย ไอ้ที่เว้าเนี่ย เว้าเพื่อให้มันกระตุ้น เพื่ออยากให้รู้จักว่า ไอ้ที่ว่าจุดธูปเทียนเนี่ย สาเหตุมาจากที่นี่ ทำไมเทียนน่ะ ถ้าถามว่าเทียนเขาบูชาอะไร ทำไมเขาเอาสองกิ่ง เอาสองเล่ม ธูปเขาบูชาอะไร ทำไมเอาสาม แม่ชีอยู่ใกล้ อยู่มอ เว้าดู มืดตึ๊บ เนี่ย เห็นบ่ล่ะ บัดสิไป ไปบ่เป็นเด้ ยาย อายุหลายกว่าหมู่นี่ต้องตอบให้ได้ เจ้าเกิดก่อนนะ ข้อยบ่น่าสิเว้าเลย จังซี้นะ เพราะข้อยเกิดทีหลังเจ้า จักให้เจ้ามาเว้าให้ฟัง ผู้ใดเกิดก่อนคนนั้นต้องเว้า บ่ได้ ข้าน้อยบ่ได้ บ่ฮู้กำเลยหลวงพ่อ สิว่าจั่งซี้บ่ คืออย่างนี้ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานน่ะ พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า ดูก่อน อานนท์ ธรรมและวินัยอันใดที่เราตถาคตแสดงแล้วบัญญัติแล้ว ถ้าเป็นธรรมเนี่ยต้องแสดง ถ้าเป็นวินัยต้องบัญญัติ เพราะวินัยเนี่ยเป็นเครื่องสมมุติเพื่อจะฝึกคน แล้วทีนี้เทียนสองเล่มเนี่ยบูชาพระธรรมกับวินัย แล้วธรรมเกิดก่อนทีนี้ ธูปสามดอกเนี่ย บูชาพระพุทธเจ้า โดยย่อมีคุณสามประการคือพระกรุณาคุณ ไปพระ ถ้าไล่จากข้างหลังไปข้างหน้า ต้องพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระกรุณาคุณ ถ้าไล่จากข้างหน้าไปทางหลัง เมื่อกี้เราว่านะโม นะโมสามจบเนี่ย คือนั่นคือพุทธคุณโดยย่อ ภควาเนี่ย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ภะคะวะโตนี่แปลว่าเป็นกรุณาคุณ อะระหะโตนี่เป็นบริสุทธิคุณ สัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้เป็นปัญญาคุณ แต่ทีนี้เวลาเขาไล่ เขาไล่จากข้างหลังไปข้างหน้า ว่าปัญญาคุณ บริสุทธิคุณ พระกรุณาคุณ อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นธูปสามดอกก็บูชาพระพุทธเจ้า แต่ถามว่าทำไมต้องจุดเทียนก่อน เพราะธรรมเนี่ยเกิดก่อนพระพุทธเจ้า เอ้า ถ้าธรรมเกิดก่อน ทำไมเมื่อกี้นี่ รับไตรสรณะ ทำไมบอกพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ถ้าท่านพูดอย่างนี้ท่านก็ผิด ต้องบอกว่าธัมมังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ถึงจะถูก แม่นบ่ คนหลายๆ บ่ตอบจักคน <laughs> ถูกไหม บาดนี้ถามแน่ ไม้กับช่างผู้ใดเกิดก่อน ไม้เกิดก่อน บัดยามเอิ้น เอิ้นช่างไม้หรือไม้ช่าง คือบ่เอิ้นช่างไม้ซั่น คือบ่เอิ้นไม้ช่างหั่น เขาบ่พาเอิ้น พระพุทธเจ้าก็คือกัน ธรรมเกิดก่อน แต่ว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนค้นพบว่าธรรมเป็นแบบนี้ แล้วเอามาแต่ไสมาเว้านี่ เอ้า พระเพิ่นสวดเด้เนี่ย อุปปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปปาทาวา ตถาคตานัง ฐิตาวสา ธาตุ ธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา แปลว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตาม ธรรมธาตุคือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความเป็นอนัตตา มันตั้งอยู่แบบนี้ พอพระพุทธเจ้า อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วบรรลุแล้ว ครั้นตรัสรู้แล้วบรรลุแล้ว อาจิกขติจึงมาบอก เทเสติจึงมาแสดง ปัญญเปติจึงมาบัญญัติ ปัฏฐเปติจึงมาตั้ง จึงมาวางให้มันเป็นระบบ วิภัชชติจึงมาแจกแจง อุตตานีกโรติ ทำให้มันง่ายเข้าใจ นี่พระพุทธเจ้ามาบัญญัตินี่ เพราะนั้นพระธรรมเกิดก่อนก็จริง แต่ว่าก็ให้เกียรติกับคนที่เห็น กับคนที่ค้นพบ ก็เลยเหมือนกับยากับหมอ เหมือนกับไม้กับช่างอะ ไม้เกิดก่อน แต่เขาไม่เรียกว่าไม้ช่าง แต่เขาเรียกว่าช่างไม้ พระพุทธเจ้าก็เช่นกัน แทนที่จะไปบอกว่าพุทธัมมังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ไม่ทำ ก็เลยบอกพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อย่างเงี้ย นี่คือพิธีที่จะเข้าสู่พระรัตนตรัยเป็นแบบนี้ แต่ทีเนี้ยพระไม่ได้เรียน ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้ค้นคว้า ก็จะไม่รู้ที่ไปที่มา ก็บอกไม่ได้ เมื่อบอกไม่ได้ก็ทำเป็นประเพณี โอ๊ย ไปเฮ็ดหยัง ไปแล้วก็เบยซื่อๆ นะ ไปเว้า ไปนั่งฟังพระครูซี่เว้าชาแนวเจอไล่อะ มันนะ เว้า ใช่ไหม ข่อยนั่งใกล้ๆ สิฝ่ามือใส่จักบาท อยู่มันว่าข่อย สั่งไว้ เก่งมาบวชแข่งกันโลดวะ ข่อยบอกให้เจ้าหัวซื่อๆ เด้ กำลังสิหลับนะ คือว่า เนี่ยคือพิธีเฮาเฮ็ดถวายเทียนเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะเอาประเพณีวัฒนธรรมนี่แหละมาหล่อหลอมของคน เวลาเมื่อก่อนเราจะเห็นผู้สาวก็ต้องไปงานจั่งซี้แหละจั่งเห็น ถามเขาว่าสาวนี่ไปบ่ ว่าซั่น ซั่นได้ยินเขาว่าสาวนี่ไป ไปขอแม่ แม่ข้อยสิไปทอดเทียนเด้อ พอได้ยินข่าวว่าสาวนี่สิไปทอดเทียน ก็สิไปเห็นกันอยู่พุ้นนะ ซั่นสิไปเฮียนเขาก็อยากอายจั่งซี้ เป็นซั่นบ่ เกิดบ่แม่นคนรุ่นเดียวกันเนี่ย เว้ายาก แม่นบ่ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นประเพณีวัฒนธรรมมันก็หล่อหลอมคนอย่างเงี้ย แต่พอโลกมันเจริญทีเนี้ย โลกมันเจริญ แต่ว่าคนเขาจะเอาธรรมทิ้งนะ ก็จะแสวงหาเฉพาะวัตถุเนี่ย ตายแล้วก็บ่ได้หยัง เอาไปมาก็เลยเกิดมาเจอ เกิดมายามใดก็เลยเจอ บ่คือหมู่ ซั่นเขาว่า สมมุติจั่งเฮาน่ะ มีผัว มีเมีย คันเขาถามว่าแม่นผู้ใดเนี่ย เอ้า ก็ผัวอีนั่นน่ะ เอ้า มันก็เป็นซะนี่ โอ้ย มันบ่เต็มพะนะ โอ้ย มันได้ผัวเจอพะนะ เอ๊ะ มันว่าผัวกูเจออ้าวนะ สิเจอซะได้ มันหากินเป็นอยู่อ้าวพะนะ เนี่ยมันเกิดมา มันบ่ได้บุญได้กุศลนำเขาพี่น้อง มันก็เลยเกิดมายามใดก็เจอเจอจะจะอยู่เพราะมันนี่ บัดเวลาเขาเว้าให้ก็เครียดบักส่ำไม้ทางดังพุ้นล่ะ เพราะฉะนั้นนี่มันจำเป็นอยู่เด้สิต้องมาเฮ็ดบุญน่ะ ทีนี้เฮ็ดหลายก็ซ่าม เฮ็ดน้อยก็ตาม มันเป็นของเฮาเด้ ถ้าเฮาเฮ็ดได้หลายก็ดี เฮ็ดได้น้อยก็ดี มันเป็นของเฮา ผู้อื่นสิเฮ็ดหลายปานใดก็ซ่าม เฮาบ่มีส่วนนำเขาเด้ เฮาสิมีส่วนเดียวก็คือสาธุ ได้แค่นั้นล่ะ ฮะ บ่แม่นง่ายเด้ อาตมาว่าอันที่เล่าเมื่อกี้เนี่ย เล่าเรื่องหมาน่ะ โอ้ย เฮาสิส่ำหมาส่ำบ่บุ อย่าลืมนะ หมามันได้เห่า มันได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ดีกว่าพระสงฆ์พุ้นเด้ พระปัจเจกพุทธเจ้า ตรัสรู้เองเด้ แต่ว่าบอกไปพอได้เท่านั้นเอง เฮายังเกิดมายังบ่ทันเห็นเนี่ย มีหูมีตาเป็นคนอยู่ก็ซ่าง แต่ทีเนี้ย สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือเฮ็ดบุญให้มันหลายๆ เพื่อสิไปให้มันทันเพิ่น เท่านั้นละ นี่คือวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่ประเพณีวัฒนธรรม โดยเฉพาะบ้านเฮาที่แต่ก่อนมันกำลังบูมเนาะ กำลังบูม วิทยุกำลังบูม หยังกำลังบูม ไปทอดเทียนไปหยังเนี่ย ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำ รถเป็นร้อยๆ คันซี้นะ โอ้ บ่แม่นธรรมดานะ จั่งเดี๋ยวเนี้ย เนี่ย มื้อเช้านี่ สีหนาวๆ หมดเลยเด้ฝนบัดนี้ เพราะว่าเห็นพ่อใหญ่เดือนบอกมื้อเช้านี่ ไปเห็นย่างไปบิณฑบาต ขี้กระเดือนตายเต็มถนนอยู่ นั่นแสดงว่าฝนหมดแล้ว พ่อใหญ่เดือนบอกแล้วว่าหมดแล้วฝน ว่าซั่น <laughs> คนโบราณบ่มีหยังเด้ เอาจั่งซี้เด้ ขี้กระเดือน ฮะ บ้านไทยเมืองเลยเอิ้นหยังอะ ฮะ ไทยเอิ้นขี้กระเดือน <laughs> ไส้เดือน ภาคกลางเรียกไส้เดือน นะ ท่านขี้กระเดือนออกแล้ว เป็นอันว่าหมดแล้ว ฝนบ่มีแล้ว ป่านนี้ผู้ใดสิดูแลสุขภาพ ให้มันสุขภาพดี แล้วให้มีโอกาสแข็งแรง ได้ไปทำบุญทำทานนำเพิ่น อายุหลายคือยังยายกะซ่าง แต่ให้ได้มานำเพิ่น ซั่นอายุจัก 50 60 เอง
จะบ่ไปนำเพิ่นบ่ จั่งว่าแล้ว นางเฮิงบ่ได้ เจ้าของอะปวดขา เว้าหวานกระดอกกระเดีย ตายอยู่นี่มันนะ
เป็นแนวนั้น เขาชวนไปนั่งบ่ได้ สิมานั่งพับเพียบมันสิบ่ได้เด้ยาย เนี่ย นั่งสิได้สุขภาพดีเด้เนี่ย ซั่นนั่งแบบนี้ได้สุขภาพดี ซั่นสุขภาพบ่ดีก็ต้องหนีเก้าอั่ง นั่งเก้าอี้พุ้น <laughs> เด้อ หมดแล้วละ เดี๋ยวสิไปกินข้าวบัดนี้ พอแล้วเนาะ <laughs> มีแนวถามบ่ บ่ถาม เว้าโดนโพดว่าซั่นวะ ถามคำเดียว ยามใดสิลงว่าซั่นวะ <laughs> เว้าหยังแน่เมื่อกี้เนี่ย เว้าหยังแน่ ประเพณีวัฒนธรรม เข้าสู่พระรัตนตรัยเด้ เอาย่อๆ เนี่ย ประเพณีวัฒนธรรมเฮาก็รักษาได้ส่ำนี้แหละ บาดนี้เบิ่งเด้อ คนหนุ่มบ่ค่อยหลายเด้ ส่วนมากมีแต่หมู่หมออีตายแล้วเนี่ย <laughs> โดยเฉพาะคนผู้ใดนั่งหัว ผู้ใดนั่งอยู่หัวคนนั้นหมออีตาย โอ้ย ตอนบวชใหม่ๆ เฮาพุ้นน่ะ อยู่แถวสุดท้ายพุ้นน่ะ ตอนนี้นั่งอยู่หัวน่ะ แสดงว่าหมออีตายแล้วเนี่ย